เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราว เคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง FM 89.5 MHz
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime ค่ะ รายการที่จะรวบรวมเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ มาพบกันนะคะทุกเช้าวันพฤหัสบดีทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรี คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะ กับดิฉันอาทิตยา ปักกทานังรับหน้าที่ในการดำเนินรายการค่ะวันนี้เรื่องราวของเรานะที่จะมาคุยกันในรายการ HealthyTime นะคะ ต้องบอกว่าเป็น ช่วงเวลานะคะที่เป็นข่าวคราวที่ใกล้ตัวของเรามากเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้หลายๆท่านน่าจะสังเกตอาการตัวเองนะคะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะหน้าร้อนเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยง่ายกว่าปกติบางคนเองบอกว่ารู้สึกมึนศีรษะนะหรือบางทีเนี่ยบางท่านก็บอกว่าเคยเป็นลมมาแล้วก็มีเหมือนกันนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็เลยมีเรื่องราวของคำแนะนำจากทางกรมอนามัยนะคะแนะนำในช่วงหน้าร้อนประชาชนควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแดดเป็นเวลานานค่ะเสี่ยงจะเป็นโรคลมร้อนหรือว่าฮีทสโตรกค่ะ นายแพทย์มนเทียนคณสวัสดิ์รองอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่าอุณหภูมิที่พุ่งสูงขึ้นเนื่องจากประชาชนที่ออกกำลังกายกลางแดดเป็นเวลานานอาจทำให้ร่างกายเกิดภาวะขาดน้ำเสี่ยงต่อการเป็นโรคลมร้อนหรือว่าโรคฮีทสโตรกนะคะสัญญาณสำคัญของโรคนี้ก็คือจะไม่มีเหงื่อออกค่ะตัวร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆซึ่งต่างจากการเพลียแดดทั่วไปนะคะที่จะพบว่ามีเหงื่อออกแตกต่างโดยจะมีการกระหายน้ำมากค่ะอ่อนเพลียเมื่อยล้าคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะความดันต่ำหน้ามืดหายใจเร็วและอาจรุนแรงถึงขั้นเพ้อชักไม่รู้สึกตัวตับและไตวายหัวใจเต้นผิดจังหวะทำให้เกิดอาการช็อกหมดสติแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ ผู้ที่ออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะควรจะลดเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลาที่อากาศร้อนจัดค่ะโดยเฉพาะในช่วงเวลา 11 น.ถึง 15 น.หรือว่าในช่วงของ 5 โมงเช้าไปจนถึงช่วงบ่าย 3 โมงเย็นนะคะสวมชุดออกกำลังกายที่ระบายความร้อนได้ดีหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหนักติดต่อกันเป็นเวลานานในช่วงที่อากาศร้อนจัดและหากว่ามีอาการที่เข้าข่ายค่ะก็ให้รีบแจ้งบุคคลใกล้ตัวของคุณทันที นอกจากนี้แล้วนะคะคำแนะนำก็คือการหลีกเลี่ยงนะคะการที่จะต้องอยู่หรือว่าออกกำลังกายนะคะท่ามกลางสภาพอากาศร้อนต่อเนื่องเป็นเวลานานค่ะจิบน้ำบ่อยๆนะคะโดยไม่ต้องรอให้กระหายน้ำซึ่งจะสามารถป้องกันภาวะขาดน้ำได้ควรออกกำลังกายในที่ร่มเช่นโรงยิมหรือว่าเลือกในการออกกำลังกายในช่วงเช้าและช่วงเย็นหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด นอกจากนี้แล้วนะคะก็ไม่ควรให้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคอ้วนออกกำลังกายกลางแจ้งหรือทำกิจกรรมที่เหนื่อยจนเกินไปควรเลือกทำกิจกรรมในอาคารหรือว่าที่ร่มแต่ถ้าหากว่าใครนะคะมีความจำเป็นจะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะเพียงแต่ว่าการทำกิจกรรมนั้นต้องมีระยะเวลาแล้วก็ ความหนักของกิจกรรมที่ไม่มากจนเกินไปเช่นการทำความสะอาดบริเวณนอกบ้านนะคะการเดินไปซื้อของระยะทางสั้นๆการใช้อุปกรณ์ในการกันแดดใช้ร่มใช้หมวกนะคะทั้งนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่พบผู้ที่เป็นโรคลมแดดนะคะลมร้อนนะคะหรือว่า heat stroke นะคะควรปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยการนำตัวเข้ามาในที่ร่มจากนั้นให้ผู้ป่วยนอนราบนะคะยกเท้าสูงทั้งสองข้างคลายเสื้อผ้าให้หลวมใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามตัวและศีรษะเพื่อช่วยลดอุณหภูมิร่างกายให้ต่ำลงโดยเร็วที่สุดนะคะถ้าหากว่าผู้ที่มีอาการ heat stroke นี้มีสติก็ให้เขาค่อยๆจิบน้ำนะคะถ้าหากหมดสติค่ะให้ประเมินอาการตามกระบวนการและฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือว่า CPR นะคะจากนั้นแจ้งสายด่วน 1669 และรีบนำตัวส่งไปที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยทันทีค่ะ อย่ามองข้ามนะคะเพราะว่าในช่วงอากาศร้อนปีนี้ต้องรู้สึกว่าจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนไม่ต่างจากปีที่แล้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะโรคลมร้อนหรือว่า heat stroke เองก็เป็นโรคที่เราเนี่ยไม่ควรจะวางใจนะคะเพราะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะทำให้มีอาการถึงขั้นเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่เราบอกไปก็คือสิ่งสำคัญค่ะอย่าตากแดดถ้าไม่จำเป็นนะคะแล้วก็พยายามที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับน้ำอยู่ตลอดนะคะอย่าให้อยู่ในภาวะที่ขาดน้ำโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยชอบรับประทานน้ำค่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ HealthyTime มีเรื่องราวของการเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์ของ PM 2.5 นะคะ PM 2.5 เองค่ะล่าสุดเนี่ยมีการค้นพบนะคะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการปอดอักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้นะคะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังเรื่องราวนี้กันในช่วงหน้ากับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ในช่วงที่2ของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวสารที่เกี่ยวกับสถานการณ์ของฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มาฝากกันนะคะซึ่งแน่นอนค่ะเราก็ทราบกันดีว่าเป็น ต้องเรียกว่าเป็นปัญหาที่มีอยู่มาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็มีมาก่อนที่จะมีสถานการณ์ของโควิด -19 ด้วยนะสำหรับ PM 2.5 นะคะล่าสุดค่ะทางด้านของแพทย์เองก็ออกมาเตือนว่า PM 2.5 นี้นะคะอาจจะทำให้เกิดโรคปอดอักเสบเรื้อรังซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ใหม่ที่จะเพิ่มปัจจัยเสี่ยงทำให้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดได้ค่ะ มะเร็งปอดนะคะต้องถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่ฆ่าชีวิตคนไทยอันดับต้นๆนะคะสาเหตุเนี่ยไม่ได้มาจากการแค่สูบบุหรี่นะคะหรือว่าผู้ที่ได้รับบุหรี่มือสองเท่านั้นนะคะแต่ว่าคนทุกเพศทุกวัยค่ะก็อยู่ในความเสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะมีแนวโน้มใหม่นะคะที่บอกว่าปัจจัยเสี่ยงจากภูมิอากาศที่ย่ำแย่ด้วยปริมาณ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานและภาวะปอดอักเสบเรื้อรังนะคะก็เลยมีการแนะนำกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุระหว่าง 55-80 ปีที่ยังคงสูบบุหรี่อยู่หรือว่าเคยสูบแต่ว่าหยุดสูบมานานแล้วนะคะโดยสูบบุหรี่ปริมาณตั้งแต่วันละ1ซองขึ้นไปเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 20 ปีควรเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปอดนะคะถ้าพบแนวโน้มหรือว่าอาการระยะแรกก็จะมีโอกาสในการลดการเสียชีวิตถึง20%ค่ะ เรื่องราวนี้นะครับนายแพทย์นายรัตน์ประสงค์สุขผู้เชี่ยวชาญอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะมีผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นอัตรา12% ต่อปีหรือว่ามีผู้ป่วยใหม่อยู่ที่ประมาณ 23,713 รายต่อจำนวนประชากรไทยที่เป็นมะเร็งจำนวน 190,636 รายในปี 2563 ค่ะและเป็นชนิดของมะเร็งที่พบมากอันดับที่ 2 ของมะเร็งชนิดต่างๆที่พบในคนไทยปัจจัยเสี่ยงนะคะที่ทำให้เป็นมะเร็งปอดก็คือการสูบบุหรี่นะคะมวลยาเส้นยาสูบประเภทต่างๆทั้งนี้นะคะผู้ที่ไม่สูบแต่ว่าได้รับควันยาสูบเป็นประจำเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงระดับเดียวกับผู้สูบค่ะจึงควรหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันตนเองซึ่งสิ่งที่อยากให้คนไทยตระหนักมากขึ้นปัจจุบันนี้นะคะก็คือคนทุกเพศทุกวัยนั้นมีโอกาสเสี่ยงสูงค่ะที่จะเป็นมะเร็งปอดเนื่องมาจากว่ามีแนวโน้มใหม่ของปัจจัยเสี่ยง2ประการซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะคะ อย่างแรกเลยผู้ฟังค่ะก็คือปัจจัยเสี่ยงจากการอยู่อาศัยในพื้นที่ที่มีสภาพภูมิอากาศเป็นมลพิษมีปริมาณฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานค่ะ2ก็คือปัจจัยเสี่ยงจากการมีภาวะปอดอักเสบเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจากการเจ็บป่วยหรือว่าการหายใจอวกาศที่มีการปนเปื้อนของฝุ่นและมลพิษต่างๆเป็นประจำทำให้เนื้อเยื่อปอดเกิดการอักเสบนะคะซึ่งแม้ว่าจะยังไม่มีตัวเลขชัดเจนว่าปัจจัยเสี่ยงนี้จะทำให้อัตราการเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นเท่าใดเนื่องมาจากว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะจึงต้องใช้เวลาศึกษาและเก็บข้อมูลต่อไปอีกน้อย 3-5 ปีจึงจะมีตัวเลขที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนนั้นตระหนักว่าเป็นแนวโน้มความเสี่ยงที่เราเนี่ยควรให้ความสำคัญเพื่อการระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองค่ะ มะเร็งปอดนะคะยังคงเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยและก็มีอัตราในการรอดชีวิตของผู้ป่วยค่อนข้างต่ำนะคะผู้ป่วยมักจะมาพบแพทย์ก็เมื่อมีอาการเข้าสู่ระยะแพร่กระจายค่ะซึ่งทำให้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทั้งนี้นะคะตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมาก็มีการพัฒนานวัตกรรมการรักษาหลายๆด้านทางวิธีการตรวจรักษาและการพัฒนายาค่ะมุ่งหวังให้มีอัตราในการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นในผู้ป่วยทุกระยะซึ่งแพทย์เองก็อยากเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายนั้นได้เห็นความสำคัญของการป้องกันโรคให้มากขึ้น แนวทางในการป้องกันที่ดีอีกแนวทางหนึ่งนะคะก็คือระบบในการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงบุคคลอายุ 50-80 ปีที่สูบบุหรี่วันละซองนะคะ 20 ปีขึ้นไป ก็มีคำแนะนำว่าภาครัฐเองเนี่ยควรจะเข้ามาสนับสนุนนะคะแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของสิทธิครอบคลุมการรักษาของผู้ป่วยค่ะเพื่อลดช่องว่างในการเข้าถึงนวัตกรรมการรักษาของผู้ป่วย โดยถ้าหากว่าเราสามารถตรวจพบมะเร็งปอดได้ระยะแรกนะคะจะมีโอกาสสูงมากในการรักษาให้หายขาดและไม่กลับมาเป็นซ้ำปัจจุบันค่ะการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดใช้การเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบใช้ปริมาณรังสีต่ำซึ่งเป็นวิธีที่มีข้อมูลยืนยันทางการแพทย์ชัดเจนว่าสามารถตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มต้นได้ช่วยลดอัตราในการเสียชีวิตจากมะเร็งปอดได้ถึง20%จากการเก็บข้อมูลนะคะในการศึกษาเรื่องของอัตราในการรอดชีวิตค่ะการรักษาผู้ป่วยมะเร็งปอดระยะที่ 1-2 นะคะจะมีอัตราในการรอดชีวิตที่ 5 ปีอยู่ที่ประมาณ60-80% ปีส่วนในระยะที่ 3 ค่ะถ้าผ่าตัดไม่ได้จะรักษาด้วยการฉายแสงร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดอัตราในการรอดชีวิตใน 5 ปีจะอยู่ที่25%ค่ะแต่ตอนนี้นะคะก็มีนวัตกรรมในการรักษาที่มีประโยชน์มากขึ้นโดยให้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดหลังฉายแสงเสร็จนะคะสามารถรักษานะคะเพิ่มอัตราในการรอดชีวิตที่ 4 ปีอยู่ที่50%ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นความท้าทายในการรักษาของแพทย์ต่อไปด้วย ส่วนผู้ป่วยมะเร็งระยะ 4 นะคะก็มีทางเลือกในการรักษาค่ะโดยใช้การตรวจหายีนที่เป็นตัวก่อมะเร็งปอดซึ่งเป็นเทคนิคในการตรวจที่แม่นยำเฉพาะบุคคลเมื่อพบยีนดังกล่าวนี้นะคะแพทย์จะให้ยามุ่งเป้าเพื่อจำกัดมะเร็งโดยตรงแต่ถ้าหากว่าผู้ป่วยไม่สามารถใช้ยามุ่งเป้าได้ก็มีทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือยาเคมีบำบัดหรือว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดหรือการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดร่วมกับยาภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะปัจจุบันนี้นะคะมีการคิดค้นนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการตรวจเพิ่มเติมรวมไปถึงการรักษาโรคมะเร็งปอดด้วยยากลุ่มใหม่ๆค่ะเช่นยามุ่งเป้าที่บอกไปนะคะหรือว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดก็ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งนั้นมีอัตราในการรอดชีวิตที่ยาวนานขึ้นควบคู่ไปกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่สิ่งสำคัญอย่างที่เราอยากจะบอกกันเสมอนะผู้ฟังคะก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะที่1ปีเนี่ยตรวจสัก2ครั้งก็ได้นะคะ6เดือนครั้งนะจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทราบได้ว่าตัวเราเองเนี่ยมีโรคอะไรที่แฝงอยู่หรือไม่นะคะซึ่งในกลุ่มของโรคมะเร็งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอาการถึงระดับ3และ4แล้วเนี่ยโอกาสในการที่จะรอดชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะต่ำมากนะคะแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะป้องกันตัวเองด้วยการตรวจสุขภาพเป็นประจำเราจะสามารถที่จะค้นพบ โรคต่างๆในร่างกายและถ้าในกรณีที่เจอกับโรคมะเร็งก็จะมีโอกาสในการรักษาที่หายขาดได้เปอร์เซ็นต์สูงมากๆค่ะ ขอบคุณข้อมูลนะคะจากนายแพทย์นายรัตน์ประสงค์สุขผู้เชี่ยวชาญอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาทาเคดาประเทศไทยขอบคุณมากๆค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าค่ะก็มีโรคโรคหนึ่งที่ณตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็จะเจอกับ ความรำคาญนะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะก็คือร้อนในนั่นเองนะคะช่วงหน้าค่ะจะมาแนะนำวิธีการในการที่จะทำให้การเป็นร้อนในเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะคะบางท่านบอกว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหร้อนในเนี่ยโอ้โหพอมีปุ๊บหายยากมากเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาแชร์วิธีการกันค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime ในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็มีวิธีการในการช่วยให้การเจ็บปวดนะคะอย่างหนึ่งเนี่ยหายได้เร็วขึ้นก็คือการเป็นร้อนในนั่นเองนะคะแผลร้อนในค่ะแสบทุกครั้งที่รับประทานอาหารนะคะกระทั่งอยู่เฉยๆก็ทรมานใช่ไหมคะเป็นแผลที่หลายๆคนบอกว่าเป็นกันบ่อยบางท่านบอกว่านานๆเป็นทีก็โอ้โหเจ็บมากเลยทีเดียวนะคะรับรู้ถึงความทรมานเป็นอย่างดีกินอะไรก็ไม่อร่อยบางคนเป็นบ่อยบางคนไม่ค่อยเป็นแต่สาเหตุของร้อนในคืออะไรนะคะและเรามีวิธีการในการที่จะทำให้อาการร้อนในเนี่ยหายเร็วขึ้นได้อย่างไรวันนี้มาติดตามรับฟังกันในช่วงนี้ค่ะ ร้อนในนะคะหรือว่าแผลร้อนในหรือว่าแผลในปากเนี่ยนะคะเป็นอาการที่เยื่อบุอ่อนภายในช่องปากอักเสบค่ะบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแผลอักเสบเนี่ยค่อนข้างลึกนะคะบริเวณที่เกิดแผลนั้นสามารถพบเห็นได้ทั่วช่องปากเลยค่ะทั้งกระพุ้งแก้มเพดานปากเหงือกลิ้นสาเหตุสำคัญเนี่ยมีหลายประการนะคะผู้ฟังคะอย่างแรกเลยก็คือภูมิต้านทานโรคในร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงเช่นช่วงที่มีประจำเดือนนะคะฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เป็นร้อนในได้ความเครียดสะสมค่ะดื่มน้ำน้อยไปพักผ่อนไม่พอมีแผลกดทับหรือว่าเสียสีจากฟันปลอมที่หลวมเกินไปหรือบางทีเนี่ยคุณไปดัดฟันนะคะเหล็กดัดฟันที่ไม่พอดีกับฟันก็ทำให้เกิดอาการร้อนในได้นะคะ ส่วนวิธีการค่ะในการที่เราจะรักษาแผลร้อนในให้หายได้เร็วนั้นทำได้อย่างไรนะคะบ้วนปากด้วยน้ำเกลือทุก2ชั่วโมงหรือว่าหลังอาหารทุกมื้อดิฉันเข้าใจว่าอันนี้หลายท่านบอกว่าโอ้โหแสบมากเลยแต่ว่าอาจจะต้องอดทนสักหน่อยนะคะ หลีกเลี่ยงน้ำยาบ้วนปากค่ะที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เพราะจะทำให้แผลร้อนในระคายเคืองและก็แห้งตึงเกินไปค่ะ เลือกการใช้แปรงสีฟันนะคะที่มีขนอ่อนนุ่มวันละ2ครั้งหรือว่าหลังรับประทานอาหารค่ะหากมีแผลร้อนในที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึกนะคะเจ็บปวดมากๆเลยนะคะคุณสามารถใช้ผ้าสะอาดพันปลายนิ้วเช็ดทำความสะอาดฟันเหงือกแล้วก็ซอกฟันแทนการใช้แปรงสีฟันแปรงฟันชั่วคราวได้นะเพราะบางทีนะคะ เจ็บมากๆถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถจะแปรงฟันได้เพราะว่าอยู่ใกล้แผลมากๆนะคะก็ใช้วิธีการนี้ได้ค่ะเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุเลือกรับประทานอาหารที่มีลักษณะอ่อนนุ่มเคี้ยวง่ายย่อยง่ายหลีกเลี่ยงอาหารทอดอาหารรสจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเผ็ดจัด หลีกเลี่ยงอาหารที่มีอุณหภูมิเย็นจัดและก็ร้อนจัด งดอาหารและสิ่งที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองในช่องปากนะคะอย่างเช่นเหล้าบุหรี่หมากพลูค่ะ ดื่มน้ำผลไม้ไม่แยกกากนะเพื่อป้องกันอาการท้องผูกนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงที่คุณรับประทานอาหารได้ไม่หลากหลายหรือรับประทานผักผลไม้ได้ไม่มากจากอาการเจ็บแผลร้อนในที่ทำให้เรากินอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะก็นี่แหละค่ะอาจจะมีการดื่มน้ำผลไม้ไม่แยกกากเป็นตัวช่วยหนึ่งนะคะ นอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอค่ะอย่างน้อย6ชั่วโมงต่อคืนเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดร้อนในก็คือการนอนไม่เพียงพอนะคะออกกำลังกายเป็นประจำค่ะวันละ30นาทีถึง1ชั่วโมงสัปดาห์ละอย่างน้อย 3-4 ครั้งดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะสำคัญเลยนะคะเช็คได้เลยค่ะจากปัสสาวะของคุณนะคะดื่มน้ำจนกว่าสังเกตสีของปัสสาวะนะคะเป็นสีเหลืองอ่อนค่ะพยายามลดความเครียดนะคะหากิจกรรมที่คุณชอบทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องที่คุณเครียดอยู่นะคะเพราะว่าหนึ่งสาเหตุก็คือความเครียดที่ทำให้เกิดแผลร้อนในนะคะและถ้าหากว่าแผลร้อนในค่อนข้างใหญ่และไม่ดีขึ้นหลังจากที่คุณทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยควรพบแพทย์ค่ะเพื่อพิจารณายาทาแผล เอามาทาแผลร้อนในก็จะช่วยให้หายได้ไวขึ้นนะคะ ทั้งนี้ค่ะมีอีกหนึ่งข้อควรรู้ที่นำมาฝากกันในการรักษาแผลร้อนในหรือว่าแผลในปากค่ะยังไม่มีรายงานการแพทย์ใดๆนะคะที่ยืนยันได้ว่าการรับประทานยาขมนะคะจะช่วยในการรักษาแผลร้อนในได้และไม่มีแผลร้อนในหรือว่าแผลอักเสบบริเวณริมฝีปากก็ไม่ควรใช้ยาเยนเชียนไวโอเลตทานะคะยาเยนเชียนไวโอเลตก็คือยาสีม่วงนั่นเองนะคะเพราะว่าทำให้ริมฝีปากนั้นแตกแห้งมากขึ้นแล้วแผลก็จะยิ่งแตกมากขึ้นไปด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากอาจารย์แพทย์หญิงดนิตาการนฤนิมิตโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโรงพยาบาลสุขุมวิทโฮเนสด็อกส์ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะที่เรานำมาแชร์ข้อมูลร่วมกันนะคะในรายการ Healthytime ค่ะช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้นะคะในทุกเช้าวันพฤหัสบดี FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีคุณภาพชีวิตนะคะวันนี้ดิฉันอาทิตยาปกทานังและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.